งไปให้กับไอ้พวกนะครับเออที่อยู่ต่างถิ่นน่ะนะครับเออนะครับที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองอ่ะนะครับเออเพราะว่านะครับคนต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยนะครับเขาลิ่งยิ่งอย่างถ้าเป็นอย่างกุมารอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออนะครับหัวกุมารเรื่องกุมารเนี่ยนะเขาเรื่องค้าขายโชคเนี่ยโชคลาภนี่เขาถือกันนะครับนะครับเขาว่าดีมากนะครับ นะเขาว่าดีกันเป็นอย่างมากนะครับเออตรงนี้แหละ นะครับมันจึงมีเนี่ย แก๊งเหล็กไหลเอาไปทำพิธีนะครับแบบว่านะครับเด็กตัวเล็กๆเนี่ยก็เป็นกุมารแล้วนะครับเห็นไหมนะเขาเรียกว่าบวงสรวงด้วยกุมารนะครับ นะครับช่วงนั้นนะครับนะครับช่วงนั้นนะจำเลยนะจำเลยมันเอ่อคือมันแค่เรียกว่าเงินไม่ทันมือนะครับเงินหมุนไม่ทันมือ นะครับเงินหมุนไม่ทันมือก็ได้ข่าวได้ข่าวมาบอกว่านะครับได้ข่าวนะครับมาว่านะครับไปปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าที่จะให้งัวกินเนี่ยครับปลูกหญ้าแบบน้าแต่นะครับปลูกหญ้านะครับแล้วนะครับก็นำมาก็รูปถ่ายของหญ้าเนี่ยสวนหญ้าเนี่ยนะครับเห็นไหมไปกู้เงินธกสนะครับ นั่นแหละนะครับไปกู้เงินธกส คนอื่นเขากู้มาคนอื่นเขาซื้องัวซื้อควายกันหมด นะนะครับแต่จำเลยนี่เอาไปซื้อรถนะครับ นั่นแหละนะครับหญ้าตัวนั้นน่ะก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีวัวไม่มีควายกินแล้วนะครับ โอ้นะครับคนไหลอ่ะอ่าก็เจ้านะครับคนไหลมีอ่าคนไหลมีก็เจ้าบาดปันนี้นะครับเล็กไหลเข้าคุกนะครับตอนนี้นะครับคนจะไหลเข้าคุกแล้วนะครับเล็กมันบัดได้ไหลเข้าคุกอะสวัสดีเจ้าลุงมงคลแหมสองเดือนนะครับเข้าฟังก็ต้องไปนะครับมหาลัยแล้วนะครับเมื่อไรนะนะครับจำเลยจะติดคุกสักทีนะนะครับเอานะครับ นะครับคุณประถมมาแล้วนะครับอืมนะครับแหมสองเดือนนะครับเข้าฟังก็จะไปมหาลัยแล้วโอ้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยนะประถมนะครับเข้าฟ่างนะครับใจเย็นๆนะครับเหลืออีกสิบกว่าวันเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ตัดสินนะครับในคดีนะครับอ่าบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนนะครับนะปรากฏความผิดหลายกรรมนะ นะครับความผิดหลายกรรมนะครับความผิดหลายกรรมเป็นอย่างมากนะครับแต่มันต้องติดแน่นะครับไม่ไม่น่าจะพลาดนะครับไม่น่าจะพลาดเพราะหลายกรรม นะครับเออนะครับทนายเขาก็ไม่อยากจะไปแล้วนี่นะครับทะเลาะเบาะแว้งกับทนายก็เพราะอย่างนี้แหละนะครับเขาเลยไม่ให้ความเชื่อมั่นทนายนะครับแม่งแหละบอกให้รับนะครับสารภาพทุกคดีนะครับมันยอมจำนนด้วยหลักฐานเนี่ยมันก็ต้องยอมรับสารภาพนะครับจะเอาอะไรนะครับแม้แต่นะครับคดีนี่น้องชมพู่นี่ไม่เชื่อคอยดูดินะครับเดี๋ยวก็ต้องบอกว่ารับสารภาพนั่นแหละ นะครับหนักจะได้เป็นเบานะครับ เห็นไหมนะเขาจะต้องให้มากล่อมนะครับหรือว่าจะสู้คนเดียวผมไม่สู้แล้วนะนะครับไม่ได้ว่าทิ้งนะนะครับเออนะครับมันไปไม่ไหวอ่ะนะครับหลักฐานก็มีแล้วจะอะไรไปสู้เขาอ่ะ นะครับเรื่องคดีน้องชมพู่เส้นผมก็มีอยู่ในรถคุณน่ะนะครับเขาเอาไปตรวจสอบถึงต่างประเทศนู่นนะครับสิงคโปร์ญี่ปุ่นนู่นนะครับเอากลับมาแล้วเป็นยังไงล่ะ นะครับ ตรงนี้แหละนะเข้าใจไว้นะครับ สวัสดีเจ้านะครับแอดมินเจ้านะอ่ายินดีเจ้าแอดมินเจ้านะเนอะนะอ่ากองแก้วเดี๋ยวข้าเจ้านะก็จะไปตัวหาผัวกัมนะนะเออก็จัดขางมาละล่ะนะว้าอ่าอ่าอิ้วนะเอออีอีอีน้องน้อยนะกับอีสาวน้อยนั่นนะมันมานั่งร้านนั้นถึงว่านะลุงมงคลนะครับใส่เตียวขาสั้นเนี่ยนะอู้นะกะขาขาวจ้ะลุงมงคลอืมเออผัวข้าเจ้าปึงไปนั่งหันถึงวันอืม นะกะซื้อเหล้ากักเดียวนะกินบะหมดสักเตื้อนะว่าเออเออเดี๋ยวถ้ามันถามว่าจะมาตัวหาอย่างหยังบะใจอันหยังเอาบะขามมาส่งนะครับนะเอาบะขามเปียกมาส่งนะเอาบะขามไปกินกับเหล้านะครับว่าอ่าอ่าอิ้วนะมันก็ขางมันเหมือนกันเนอะนะครับลุงมงคลนะครับอืม สนมอะครับพร้อมเลยสวัสดีค่ะลุงมงคลเมื่อไหร่จะมานวดนะคะนี่นะครับเออกับวันนั้นนะครับโอ้นะครับการขาวการขาขาว <laughs> นะครับกำปันนาเออนั่นก็เอออ่ะเรากักเดียวน่ะขวดกระทิงแดงน่ะมันกินตั้งแต่บ่ายสามโมงแล้วเนอะลุงมงคลนะครับเออบะหมดจักเตี้ยนะเออบะขามน่ะหมดไปเป็นกำแล้ว <laughs> นะเออ เนี่ยมันมีละอ่อนน้อยอันคนนะข้าเจ้ากับจัดขางมันเหมือนกันนะนี่ <coughs> สาสา นั่นก็อ้าวละกากดไลค์เป็นกำลังใจลุงมงคลด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับ นี่แหละ เห็นไหม อ่านะครับ